ไอติม กับน้ำลำไย
กูดิ อุ้ย
ฝันร้ายโรงทานมีจริงไหม ไปดู สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เปิดมาด้วยเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดหัวมาด้วยกับกาแฟ Lucky Day นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดโนนวัฒนานะครับ ซึ่งผมได้รับคำสั่งมาจากคุณครูนะครับ ให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่วัดแห่งนี้นะครับผม ซึ่งคุณครูให้ผมมา ไม่ใช่ฟังหมอลำนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกงานบุญหรือเปล่า แต่ผมรู้แค่ว่า มีฝันร้ายโรงทานแน่นอนครับ
มันเดี๋ยวกูเอาโฟกัสดิ ยังอย่างนี้ห่วย
ไม่นานนะครับ ก็มีรถเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ แล้วถ้าถามว่าผมทำอะไรนะครับ ใช่ครับ ผมโบกรถ
โรงทานสุดได้ยังนี่
ได้ไอติม
ยังก่อ
ได้ไอติม
เสียเงินแน่เนี่ย เสียเงิน
ได้ยังนี่
ไอติม กับน้ำลำไย
กูดิ อุ้ย
ยังมีดน้ำมีซัส
หลังจากเป็นฝันร้ายโรงทานนะครับผม พวกผมก็ได้ทำการนะครับ มาทำความสะอาดนะครับผม ในบริเวณวัดนะครับ และจากนั้นนะครับ พวกผมก็ได้ทำการไปเก็บเต็นท์นะครับผม ซึ่งกี่หลังก็ไม่รู้เนี่ย โคตรเยอะเลยเพื่อนๆ หลังจากเก็บเต็นท์เสร็จนะครับ ก็ได้เวลากินข้าวนะครับ เวลากินข้าวของผมตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 นะครับ และผมก็ได้พาเพื่อนไปตัดผมนะครับ ส่วนผมก็กลับบ้านมาเปลี่ยนชุดนะครับ เพื่อไปซ้อมฟุตบอลนะครับผม